มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโศภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ๋ย
ความหวังผมได้ ผมนอนคอยว่าจะได้เรือวันนี้ ขอขอบคุณ ทีมงานของท่านทุกๆคนนะ ได้ชีวิตใหม่มา มามาเสริมพลังใจแล้วตอนนี้
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้เป็นภาคพิเศษก็แล้วกันนะครับผมกับคุณภาสิทธิ์นะฮะ
ครับ
จากเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ก็มาทำหน้าที่ตรงนี้ มันมีคำถามว่าครอบครัวข่าวสามเราเนี่ยคุณภาสิทธิ์ฮะ
ครับ
ส่งคาราวานออกไปเป็นจำนวนมากตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาวันละหลายสิบเที่ยว แต่มันก็ยังมีท่านผู้ชมที่ เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาอย่างที่เราพยายามประกาศว่าพื้นที่ไหนถูกตัดขาด
อืม
พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีข้าวของเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้เที่ยงวันทันเหตุการณ์เรื่องเด่นเย็นนี้ ปรากฏว่ายังมีตลอดเวลา
นอกจาก เอส เอ็ม เอส แล้วก็ยังมีโทรศัพท์เข้ามาที่ศูนย์ให้ความช่วยเหลือครอบครัวข่าวสามด้วยนะครับว่าเขาอยู่ในพื้นที่ประสบภัย แต่จนถึงวันนี้เนี่ยบางครอบครัวยังไม่ได้รับของที่เราบอกว่าเราส่งไปเลย
นี่ฮะ นี่ยกตัวอย่างที่บ้านเกิดชนะที่ป่าตาลอำเภอเมืองคุณภาสิทธิ์
ใช่ครับจุดนี้เนี่ยโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือกับครอบครัวข่าวสามบอกว่ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย ซึ่งประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้เนี่ยชั้นหนึ่งของบ้านเนี่ยไม่มีแล้วนะครับถูกน้ำท่วมไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนในบริเวณนั้นกว่าร้อยหลังคาเรือนบางหลังเนี่ยมีคนชราที่กำลังป่วยอยู่ก็ไม่สามารถที่จะออกมารับของได้ กระแสน้ำในพื้นที่เนี่ยก็ไหลแรงแล้วยังไม่มีวี่แววเลยว่าระดับน้ำนั้นจะลดลง
ครับ
บางบ้านก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย
มันเป็นความเป็นจริงของชีวิตครับท่านผู้ชมคุณภาสิทธิ์ครับว่า
ครับ
ยังไงเนี่ยคาราวานก็ไม่สามารถเข้าไปถึงทุกหมู่บ้าน
ใช่ครับ
อย่างใหญ่ที่สุดก็คือจะเข้าไปในจุดที่ใกล้ที่สุด
อืม
แล้วมันต้องอาศัยท่านผู้ชมที่ประสบภัยเองหรือคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง ด้านที่อยู่ด้านนอกซึ่งน้ำน้อยกว่าหรืออาจจะน้ำลึกก็ได้
ครับ
ท่านต้องนึกถึงคนที่อยู่ข้างใน
อืม
เวลานี้คนไทยนอกจากจะมีน้ำใจแล้วต้องแบ่งปันครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับ
ครอบครัวข่าวสามเรามาคิดหาวิธีที่จะให้ เข้าไปถึงหมู่บ้านที่ถูกตัดขาดให้เข้าไปได้ลึกที่สุด
ครับ
ซึ่งเรายังไงก็เข้าไปไม่ถึง หน่วยงานไหนผมก็ไม่เชื่อว่าจะเข้าไปถึงในเวลาอันรวดเร็ว มันมีแต่ท่าน มันมีแต่ผู้ใหญ่บ้าน จะเป็นจุดไหนยังไงเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะที่เขียนเข้ามาว่าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านหลายชุมชนหลายหมู่บ้านจมน้ำอยู่
ใช่ครับ
บ้านผู้ใหญ่บ้านเดือดร้อน แต่ถึงนาทีนี้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านที่กำลังน้ำท่วมท่านต้องลุกออกมาเป็นผู้นำ รวมใจกับชาวบ้าน แล้วติดต่อมาที่ครอบครัวข่าวสาม
ครับ
เป็นทางเดียวที่เราจะสื่อสารติดต่อกับท่านได้นะฮะหมู่บ้านที่ถูกตัดขาด ลูกบ้าน ถ้าจะต้องว่ายน้ำไปรวมตัวประชุมกันก็ขอให้ทำ เพื่อจะมีตัวแทนออกมาติดต่อสื่อสารกับเราให้ได้
ครับ
ซึ่งเราจะเปิดช่องทางนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างเรื่องเด่นเย็นนี้เนี่ยก็จะมี เอส เอ็ม เอส ที่หมู่บ้านไหนแจ้งเข้ามาว่ายังไม่ได้รับของเลยอยู่มาห้าวันหกวันสี่วันสามวันแล้วแต่ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
นะฮะหมู่บ้าน อ่าหมู่บ้านอ่าอะไรนะฮะที่ตะกี้ยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะที่บ้านเกิดชนะ อำเภอป่าอ่าตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรี ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเข้ามาเราจะพยายามติดต่อหรือผู้ใหญ่บ้านบ้านเกิดชนะท่านต้องลุกมาเป็นผู้นำ
ครับ
แล้วพยายามที่จะออกมานะครับคุณภาสิทธิ์ฮะ อันนี้เป็นความพยายามแรกที่เริ่มต้นรายการวันนี้อยากจะร้องขอความร่วมมือหรือการดิ้นรนของผู้ประสบภัยเองที่จะต้องออกมานะฮะเพราะบางบางทีเรายังไงก็เข้าไปไม่ถึง
ครับ
ข้อต่อมา มันมีคำถามอีก เรือ
อืม
ออกมายังไง
ใช่ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ผมพยายามจะประกาศรับบริจาคเรือนะครับคุณภาสิทธิ์ฮะ
ครับ
แล้วถ้าหมู่บ้านไหนที่ถูกตัดขาดจริงๆเนี่ย ติดต่อมาอย่างน้อยเรือสักลำหนึ่งประจำหมู่บ้านเราจะพยายามหาให้เท่าที่จะทำได้
อืม
คุณภาสิทธิ์คงพอนึกภาพออก
ใช่ครับ
ถ้าในหมู่บ้านคุณไม่มีเรือสักลำเลยเนี่ยอยู่ไม่ได้ฮะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเรืออย่างนี้ที่เราพยายามจะรับบริจาคตลอดทั้งวันนี้ซึ่งทยอยเข้ามาเนี่ยนะฮะ ถ้าหมู่บ้านไหนยืนยันว่าหมู่บ้านนี้ถูกตัดขาดอยู่ลึก เราจะไปอยู่ในจุดที่อย่างน้อยท่านจะมีเรือสักลำหนึ่ง
ครับ
มีอุปกรณ์ส่องสว่างซึ่งผมประสานกับทาง สาม เค แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์ที่จะติดตั้งแบตเตอรี่กับอุปกรณ์ส่องสว่างในหมู่บ้านของท่านอย่างน้อยก็เป็นเรือสักลำหนึ่งเล็กๆก็ได้
อืม
เป็นอุปกรณ์ส่องสว่าง จะพายกันออกมาจะใช้เวลาจะสลับสับเปลี่ยนกันออกมาเพื่อรับข้าวของ ก็ต้องทำนะฮะ
อืมใช่ครับ
นี่นี่เป็นความพยายามข้อข้อแรกซึ่งวันนี้ก็มีหลายท่านเริ่มมาบริจาคเรือคุณภาสิทธิ์ครับ
ใช่ครับ ในส่วนของ
แล้วเรายังรับอยู่นะฮะ
เรารับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนของคุณกะละแมเองตอนนี้ก็ไประดมพลกับเพื่อนๆด้วยที่จะมาบริจาคเรือเนี่ยตกเขาบอกว่าประมาณ
ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งลำนะครับ
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะบริจาคกันได้ต่อเนื่องครับ
มันคงไม่สบายครับในยามนี้นะฮะหมู่บ้านที่อยู่ลึกที่สุดยังไม่ได้กินอะไรเลยยังขาดแคลนอย่างแท้จริงอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีเข้าไปถึงพวกท่านบ้าง
ใช่ครับ
แต่พวกท่านต้องร่วมมือกันณนาทีนี้ถ้ามีโอกาสส่งข่าวบอกต่อกันว่า เราจะรวมตัวกันเราจะช่วยกันเนี่ยนะฮะหมู่บ้านที่อยู่ด้านนอก ข้าวของที่จะไปถึงท่านเร็วกว่าท่านอย่าเก็บไว้เยอะ
อืม
นะฮะแบ่งปันเข้าไปก่อนไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะว่าข้าวของจะขาดแคลนเพราะว่าการบริจาคข้าวของที่มีเข้ามาการบริจาคเงินที่มีเข้ามาเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จนยากลำบากในการที่จะขนส่ง
ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องไปคิดสูตรวิธีการเฉพาะหน้าเฉพาะกิจอาจจะไม่ดีที่สุดแต่เป็นการนำของเครื่องใช้อาหารสำเร็จรูปไปถึงเขตอุทกภัยให้เร็วที่สุด เราเลยตัดสินใจเปิดศูนย์พิเศษขึ้นมาอีกเจ็ดศูนย์ นอกจากจุดที่เราเอาของไปลงเนี่ยนะก่อนหน้านี้ก็คือที่ปักธงชัย
ครับ
ที่กองบินหนึ่งที่โคราช ยังจะเปิดขึ้นมาอีกเจ็ดศูนย์ซึ่งเดี๋ยวคุณภาสิทธิ์จะไล่ให้ฟัง ศูนย์ที่ว่านี่คืออะไร เพื่อให้รวดเร็ว
อืม
ทั้งเจ็ดศูนย์ซึ่งคุณภาสิทธิ์จะบอกต่อไปนี้เนี่ยนะฮะ ขณะนี้เราจะรับสมัครอาสาสมัครที่เป็นนักเรียนเทคนิค
ครับ
นักเรียนในพื้นที่
ใช่ครับ
ให้ท่านไปอยู่ประจำที่ศูนย์เหล่านี้เพื่อช่วยขนข้าวของ
อืม
นะฮะ รถทุกขบวนเราจะไม่รอแม้แต่นาทีเดียวที่จะให้ไปถึงในจุดเหล่านี้ทั้งเจ็ดจุดนอกเหนือจากจุดเดิมที่เราไปอยู่
ครับ
ทั้งเจ็ดจุดนี้มีอะไรคุณภาสิทธิ์
ทั้งเจ็ดจุดนี้นะครับเป็นจุดที่อย่างที่บอกไปไล่กันมา เราเริ่มกันที่จังหวัดลพบุรีเป็นจุดที่หนึ่งนะครับตั้งอยู่ที่ศาลาที่ว่าการอำเภอบ้านหมี่ครับจุดนี้จะมีหัวหน้าผู้ประสานงานก็คือคุณขวัญเรือนแก้วพิจิตรซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่ที่ว่าการอบตบ้านหอยในอำเภอประจันตคามครับผู้ประสานงานซึ่งเป็นหัวหน้าของเราก็คือคุณกันนิกาเข้มแข็งนะครับ